สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วครับเพื่อนๆครับผมเย่ๆนะครับโอ้ยเพื่อนๆมาอีกแล้วครับกับการลุ้นนะครับลุ้นกรี๊ดบ้านแตกลุ้นระทึกขี้ทะลักนะครับโอเคเพื่อนๆนะครับอันนี้เป็น EP ที่3นะฮะอันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับกล่องอิจิบังกุจินะครับผมแต่อันนี้จะเป็น volume 2นะครับเป็น volume 2นะครับมาเพื่อนๆเดี๋ยวเรามา unbox แล้วเรามาลุ้นกันว่าด้านในจะเป็นตัวอะไรยังไงนะจ๊ะเอาไปกันเลยขออนุญาตกล่องแรกเลยครับกล่องนี้ให้กล่องนี้สวยอ่ะไม่รู้ว่ากล่องสวยๆแบบนี้เนี่ยจะได้ตัวอะไรขออนุญาตใช้คัตเตอร์ได้เพื่อนๆนะมาเลยครับไปกันเลยครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเฉือนเลยนะฮะเฮ้ยซับเข้าไป ลุยกันเลยลุยกันเลยจัดกันเลย มาลุ้นกันดีกว่าเพื่อนๆว่าผมจะได้ตัวอะไร จะเกลือหรือเปล่าหรือจะดีนะจ๊ะมา อย่าไอ้เอ้ยเอ้ย ไม่มันมองไม่เห็นว่ะไอตัวนี้มองไม่เห็นเพื่อนๆอันนี้มองไม่เห็นไม่รู้เลยนะว่าคืออะไรนะตะกี้มองไม่เห็นเลยนะไปนะเพื่อนๆนะพร้อมนะไปนะ3 2 1เฮ้ยชุบโอ้ โอ้ ตายห่าแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายโอ้ยโอ้ยเพื่อนๆนี่เพื่อนๆเห็นไหมผมได้ตัวอะไร อะไรมันจะตรงใจผมขนาดนี้เพื่อนๆตรงใจผมเกินนะครับโอ้ยโอ้ยตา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 ยแล้วโอ้ยมือไม้สั่นเฮ้ยเพื่อนๆผมดีใจดีใจจริงเนี่ยนะครับโอ้ยได้ Kamen Rider Black RX นะเพื่อนๆนะไอ้ยาตายแล้วตายแล้ว โอ้ยดีใจเว้ยดีใจเว้ยมือไม้สั่นโอ้ยเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนนะครับไปอีกกล่องนึงโอ้ยเก็บความตื่นเต้นแป๊บนึงตายแล้วมาอีกกล่องนึงอีกกล่องนึงเอ้ยกล่องนี้มัน เอาอยู่ฝั่งนี้เอ๊ะยังไงวะ โอ้ยตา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 ยเชบ โอ้ยโอ้ยลุ้นดีเหมือนกันเว้ยสนุกดีเหมือนกันเว้ยเอามาเพื่อนๆกล่องที่2 3 2ให้ตัวอะไรวะผมไม่ได้ดูด้วยนะ3 2 1มาโอ้ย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 ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยชาโดโมเพื่อนๆเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวบ้าปะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนๆต้องบอกไปก่อนนี่ เฮ้ยนี่ผมไม่ได้เปิดดูก่อนเลยนะเนี่ย เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย มาคู่กันเลยเพื่อนๆมาคู่กันเลย เฮ้ยโอ้ดีใจดีใจอุ้ยตายแล้วคงวน โอ้ยโอ้ยตายตายตายใจคอไม่ดีทำไมจะน่าชื่นใจขนาดนี้เพื่อนๆโอ้ยเนี่ยมาคู่เลยครับเป็น Shadow Moon กับ Kamen Rider Black RX นะเพื่อนๆนะ เฮ้ยอะไรวะร้านของพี่คนนี้เขาหยิบอะไรมาให้ผมเนี่ยนะครับผมโอ้ยเพื่อนแล้วปัญหาคือมันกล่องละ300กว่าบาทนะที่ผมได้มาเนี่ยนะครับผมเหมามาประมาณ10กว่ากล่องไงนะครับ300กว่าบาทนะครับเหมาหมดเลยเราไม่รู้เลยนะว่าด้านในคืออะไรใครไม่รู้ว่าเป็นไอ้2ตัวนี้แล้วผมก็ไม่รู้นะครับว่าตอนนี้ไอ้2ตัวนี้ราคาไปเท่าไหร่แต่ที่รู้คือ2ตัวนี้มันเป็นเมนหลังผมอยู่แล้วนะครับได้มาก็แบบดีใจตกใจเป็นธรรมดาโอ้ยดีใจดีใจเพื่อนๆโอเคเพื่อนเดี๋ยวคุณบอลขออนุญาตไป unbox ก่อนนะครับเอาน้องออกมาจากถุงก่อนโอ้ยพูดผิดพูดถูกเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า detail ละเอียดเป็นยังไงบ้างเนาะสักครู่นะครับผม ปิ๊งมาแล้วครับเพื่อนๆโอ้โห เพื่อนๆ โอ้โห นะครับคืออย่างนี้เพื่อนๆครูมวลไม่คิดไม่คาดไม่ฝันนะว่าครูมวลจะได้เขามานะ2ตัวนี้นะเพื่อนๆนะเพื่อนๆดูสิโอ้โหมันสวยงามมากนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆโอ้จังหวะดีจัดเลยนะครับเนี่ยได้ Black RX นะครับแล้วก็เจ้า Shadow Moon มานะเพื่อนๆนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ detail นะครับ detail ในภาครวมนะครับสวยงามมากนะครับ2ตัวนี้ยืนคู่กันนี่มันดูทรงพลังดีจังเลยนะครับถ้ามี Black อีกสักตัวนะมันจะแจ่มมากนะครับผมสวยสวยสวย ไอ้ยาขออนุญาตซีดนิดนึงนะเพื่อนๆนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปพูด detail ไปทีละตัวเลยนะกันนะครับเดี๋ยวครูมนขออนุญาตเริ่มจาก RX ก่อนเลยด้วยกันนะฮะช่วงแวบเอา Shadow Moon หลบก่อนนะครับสลับ Black RX นะเพื่อนๆนะครับผม ตัวงานนะครับสวยงามนะครับสวยงามเพื่อนๆนะถึงจะตัวเล็กกระจึงหนึ่งนะครับแต่ว่าการลง detail การลงสีต่างๆเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีเลยนะสำหรับ Black RX นะเพื่อนๆนะ เมาส์คือมันดีตรงที่ว่าแม้กระทั่งเฉดสีเขียวอะเฉดสีเขียวตามตัวยังมีการแบ่งเฉดสีมาให้เลยนะครับจริงๆมันไม่ต้องเป็นมันไม่จำเป็นต้องใส่รายละเอียดขนาดนี้ก็ได้เอาความเป็นจริงแล้วเนาะใช่ไหมงานมันก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรมากมายนะครับก็ตัวน้อยๆนะครับสเกลธรรมดาเลยแต่ว่า เห็นไหมสีตรงหน้าอกนะครับจะเป็นเขียวแบบเขียวเข้มใช่ไหมครับเขียวเข้มด้านๆแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเขียวแบบ มันจะเป็นเขียวเป็นแป้นหน่อยนะครับแต่มันก็จะออกแนวสว่างๆหน่อยเนี่ยโอ้ยเขาลงเฉดทรงเฉดสีมาดีอ่ะ ขนาดงานมันเล็กขนาดนี้เขายังเก็บสเกลมาดีนะแล้วก็สัญลักษณ์ตรงหน้าอกก็ชัดเจนนะฮะครบถ้วนเลยนะครับแล้วก็ไอ้ส่วนที่เป็นนาฬิกาข้อมือก็มีมาให้ด้วยนะนี่มันลงสีมาให้ด้วยและตานะครับ ตา Black RX กลมโตสวยสะใจดีมากคืออย่างนี้เพื่อนๆผมสังเกตนะว่างานรุ่นนี้เนี่ยตัวมันเล็กก็จริงนะแต่ว่าหัวที่เขาทำออกมาเขาทำหัวออกมาได้เหมือนทุกตัวเลย นะครับทำหัวออกมาได้ดีมากๆคือมัน ผม ผมเคยเห็นงานแบบนี้มาเยอะนะแต่ผมรู้สึกว่าสะดุดตากับงานรุ่นนี้นะครับเพราะว่าหัวแล้วก็ detail ต่างๆมันคือแบบงานปั้นเล็กๆดีๆย่อส่วนดีๆออกมาเลยคือแบบ detail รายละเอียดต่างๆมันเก็บมาดีนะครับแต่แค่ว่าการลงสีอาจจะมีละเลยบ้างในบางจุดก็เท่านั้นเองนะครับในรูปแบบงานจับฉลากอะเนาะนะครับผมแต่หัวเนี่ยผมประทับใจนะว่าก็ทำหัวมาสวยทุกตัวนะไอ้นี่ก็ทำหัวมาสวยนะเพื่อนๆนะตานี่กลมโตสวยแล้วก็ตานี่จะปีมันจะเป็นเฉดสีแบบออกส้มๆนะมันไม่เชิงเป็นแดงแป๊ดนะสำหรับ RX นะเพื่อนๆนะครับมันจะออกเป็นส้มๆหน่อยๆนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าชอบในตัว RX อีกอย่างก็คือไอ้ส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะแผงโซลาร์เซลล์ตรงไอ้กล้ามท้องนะครับแล้วก็ไอ้ส่วนที่เป็นตรงถุงมือเพื่อนๆตรงส่วนที่เป็นถุงมือครับเขายังลง detail รายละเอียดมาให้เราด้วยนะครับว่ามันเป็นถุงมือมี detail ยังไงอะไรเงี้ยโอ้โหมันจะลงรายละเอียดอะไรขนาดนั้นนะครับสวยนะครับสำหรับงานรุ่นนี้นะครับผมแล้วตอนนี้ผมไม่รู้นะว่าตอนนี้ RX เนี่ยในท้องตลาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน้าเพจหน้าร้านเนี่ยราคามันไปเท่าไหร่แล้วอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เข้าไปเช็คเท่าไหร่นะครับแต่ที่รู้คือวันนี้คุณบอลสมใจดีใจมากที่ได้ Black RX มานะครับในราคา300กว่าบาทนะจ๊ะขิงนิดนึงนะจ๊ะ <laughs> นะครับแต่ detail สวยดีจริงๆนะสำหรับงานรุ่นนี้สำหรับใครที่อยากจะแบบเก็บไรเดอร์น่ารักน่ารักสเกลแบบนี้นะผมก็เชียร์งานรุ่นนี้นะเหมาบล็อกมาเลยก็ได้เหมาแบบทั้งหมดเลยก็ได้แต่ครูมวลซื้อไม่ทันนะซื้อได้มาแค่นี้เองนะครับผมแต่รู้สึกว่าแบบติดใจอ่ะชอบอ่ะ มันสวยดีนะครับคือชอบที่ความสวยของมันด้วยนะแบบดีตรง detail มันดีจังเลยนะครับแล้วคุณมวลชอบไรเดอร์ที่มันแบบว่าทำของเล่นแบบนี้แล้วทำออกมาเป็นไรเดอร์ตาใสแล้วมีไอ้พวกแบบ ไอ้เขาเรียกอะไรนะ texture ด้านในเนี่ยผมกูมวลชอบมากเลยนะครับแล้ว Black RX ตัวนี้นะครับสวยงามแล้วก็ไม่เท่าที่ดูนี่ไม่มีตำหนิอะไรนะครับจะมีของ Black ผมจะมีตำหนินิดหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้ perfect สวยงามบานไทยมากๆนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวไปดู Shadow Moon บ้างเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ วับ ทีนี้สำหรับเจ้า Shadow Moon นะครับนี่โอ้โหนี่ก็เท่ซะเหลือเกินนะครับผมแม่โว้ย เท่เกินนะครับ Shadow Moon นี่ก็สวยนะเพื่อนๆนะ Shadow Moon เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีเพียงแค่สีเงินและดำถูกต้องไหมนะครับแต่ไม่ใช่นะงานจริงๆนะครับส่วนที่เป็นสีดำในส่วนที่เป็นที่แถวแถวเข็มขัดแถวแถวหน้าท้องแถวแถวแขนเนี่ย มันจะคนละเฉดกับสีดำที่อยู่ตรงปากนะครับตรงปากมันจะเป็นสีเทาดินนะเทาดำๆหน่อยนะครับดูเผินๆนึกว่าเป็นสีดำเหมือนกันจริงๆไม่ใช่เพื่อนๆนะเขาแบ่งเฉดแบ่งอะไรมาให้ด้วยซึ่งแบบโอ้โหอะไรจะละเอียดขนาดนี้วะนะครับผมแล้วก็นี่ทีเด็ดครับด้านหลังเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นขาตั๊กแตนด้านหลังไหมเขาทำแยกออกมาด้วยเด้อเนี่ยเขาทำแยกออกมานะนี่เห็นไหมเนี่ยเขาทำแยกออกมาด้วยนะครับเนี่ยมันแยกออกมาเลยเห็นไหมเนี่ยมันทำแยกออกมาเลยนะครับซึ่งแบบโอ้โห ถ้าจะเก็บ detail ดีขนาดนี้นะครับทำขายมันเป็นเรื่องเป็นราวดีกว่าไหมอย่าทำเป็นกล่องสุ่มเลยนะครับแล้วก็ detail ต่างๆนะการทำงานปั้นมันดีอะนะครับไอ้ตรงเข็มขัดนี่ก็มีมันเพื่อนๆเคยสังเกตไหมเข็มขัด Black อะ Black กับ Shadow Moon มันจะมีไอ้ที่มันจะเป็นขีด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 อ่ะอันนี้ก็มีมาให้ด้วยนะ โคตรบ้าเลยนะครับ สเกลตัวแค่แน่ยังอุตส่าห์ทำมาขนาดนี้โคตรบ้าเลยแล้วก็แน่นอนครับที่ประทับใจมากๆคือส่วนที่เป็นหน้า Shadow Moon หล่อมากและเหมือนมากๆแค่เพียงแค่ว่าลงสีไม่ครบเท่านั้นเอง นะครับเพราะมันจะมีไอ้ตรงเขาอะเห็นไหมครับมันจะมีไอ้อะไรของเขาอะมันจะมีจุดเหลืองจุดดำเนี่ยมันไม่มีนะครับตรงนี้ก็แค่แตะแดงมาจุ๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตา Shadow Moon ปิ้งปังสวยงามมากแล้วก็ texture ด้านในทำออกมาได้ work มากๆนะครับเฮ้ยผมชอบงานรุ่นนี้รู้สึกว่ารักนะงานรุ่นนี้แต่ถ้าตามเก็บตอนนี้ก็ได้ข่าวมาว่าคิดว่าราคาน่าจะเอาเรื่องใช้ได้อยู่ใช่ไหมครับผมก็ไม่รู้นะว่าตอนนี้ราคามันแพงไปขนาดไหนนะสำหรับงานรุ่นนี้นะครับแต่แค่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าผมจะได้ main หลักๆที่ผมชอบอ่ะกับครบแล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆถ้ามีแค่นี้ก็โอเคนะ เพราะว่าถ้ามันตามตอนหลังๆมาผมก็เชื่อว่าราคามันน่าจะแพงนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ได้ตัวที่ผมอยากได้แล้วไม่ว่าจะเป็น Black RX <coughs> ขอโทษครับ Shadow Moon Kamen Rider Black V1 แล้วก็พวก Stronger อะไรพวกนี้ก็ขาดตัวหลักๆบางตัวเท่านั้นเองก็ไม่รู้ว่าที่เหลือเนี่ยจะได้ใครยังไงนะครับเพราะว่าก็แอบลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคโอ้โหวันนี้ครูมวล happy โอ้ยดีใจจริงๆนะนะครับเมื่อตอนต้นคลิปเนี่ยกรี๊ดบ้านแตกนะครับกล้องกระจายนะครับผมดีใจจัดเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้นะครับครูมวลก็จะเอาของมาอวดเพื่อนๆประมาณนี้นะครับผมฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe กับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะจ๊ะแล้วมารอดูนะครับว่าในครั้งหน้านะครับครูมวลจะเอาอะไรมาอวดจะมีอะไรมาป้ายยากันอีกเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ครูมวลไปแล้วจ้าสวัสดีครับบ๊ายบาย